3 2 1 action ครับ
กลางเอ8 8นิ้ว1ดอก อันนี้จากบ้านเนี่ย จากบ้าน
หัวหน้า หัวหน้า รีวิวหน่อยนะ เดี๋ยวเรามา
ยังยิงนะยังยิงนะ
กระท่อมรีวิวไม่ได้ครับ
กระท่อมรีวิวบ่ได้ลูกศิษย์แต่รีวิวบ่ได้อะมารีวิวดูมาดูใกล้ๆนี่ รู้จักมิกไหมเนี่ย
ดูครับ
นี่ครับลูกศิษย์ผมครับไม่ได้การได้งานเลยครับผมครับแต่อกหักมาในสมองคลาดเคลื่อนทุกอย่าง วันนี้ก็จะมารีวิวอีกหนึ่งชุดครับ 15,900 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านต่างหากครับชุดนี้มันสไตล์ครับ Power Mix สีใหม่ริมแดงโอ้โหครับแดงแบบสดๆเลยครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็มีความพิเศษเหมือนเดิมไม่ว่าเป็นฟังก์ชัน บลูทูธครับนี่เปิดเพลงไร้สายได้ EQ ครับมี2ข้างสเตอริโอซ้ายขวาเลยครับเราสามารถทำ EQ ตัวนี้เป็น cross ได้เลยครับอย่างที่ผมปรับไว้ครับผมเป็น cross ได้เลยครับฝั่งหนึ่งเบสฝั่งหนึ่งกลางได้เลยครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันเอฟเฟกโอ้โหถือว่าหายากครับ Power Mix ที่มีเอฟเฟกนะครับผมจำลองเสียงเอฟเฟกร้องแบบเวทีใหญ่ได้เลยสำหรับ mix ตัวนี้ครับผมเสียงเราไม่ดี mix ตัวนี้สามารถให้เสียงดีได้เลยครับผมบอกเลยเอฟเฟกโอ้โหช่วยได้มากสำหรับนักร้องของเราครับผมชุดนี้มีครบทุกอย่างครับไม่ว่าเป็นทางด้านสายลำโพงนี่เราก็มีให้ไปด้วยครับ5 เมตร 1 เส้นครับผมพร้อมด้วยการต่อเป็น speakon ทั้งหมดเป็นหัว speakon ทั้งหมดนะครับไม่ต้องกลัวไฟดูดครับเสียบปุ๊บหมุนดังเสียบปุ๊บหมุนดังทันทีครับสำหรับตัวนี้ครับตู้เบสเราก็เป็น Bandpass 15 นิ้ว 2 ใบครับผมครับในตู้จะเป็นดอก 15 นิ้วโครงปั๊ม ตู้ละ1ดอกครับงานตู้เราบอกเลยครับงานไม่อัดทั้งหมดผมบอกว่าใช้งานจนลืมครับลูกๆหลานเรียนสบายสำหรับงานแบบของเราไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางครับก็เป็น 8 นิ้ว 2 ดอกใน1ตู้พร้อมด้วยแสงแหลม ในตู้อีก1ดอกครับรับรองว่าได้เสียงที่คมชัดมากครับเพราะว่ากลาง 8 นิ้วข้อดีก็คือครับจะเปิดเบาๆก็เปิดได้ครับผมได้รับเสียงความถี่ทุกความถี่ครับผมครับตู้ตัวนี้ก็เห็นไหมครับตะแกรงปั๊มหน้าฟิวเจอร์อย่างสวยครับผมพร้อมด้วยหูจับตรงนี้ไปด้วยครับผมครับตู้นี้ก็เป็นไม้อัดอีกเห็นไหมครับเราใส่ใจที่ลูกค้าว่าอยากซื้อแล้วจบแบบใช้งานเป็นทนครับต้องเป็นตู้ไม้อัดเท่านั้นครับผมครับตากแดดตากฝนสบายแน่นอนครับผมครับโอเคครับฝากไว้ในชุดกับชุด 15,900 บาทส่งฟรีถึงในบ้านเอกซาวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับโอ้โหลืมครับแถมไม้ไปด้วยอีก1ตัวครับผมไปถึงก็สามารถเสียบไม้ได้เลยครับผมครับครบจบในชุดเดียวกับชุด 15,900 บาทส่งฟรีถึงในบ้านเอกซาวผมคุณครับผม
จากบางโพไม่ใช่นานที่มาชื่อเลยโตกลับมาแล้วสาวบางโพโหโหมันโตจริงๆ โอ้ยคิดถึงบางโพ เย้ ขอบคุณค่ะ หน้ารถแห่โยกไว้หน่อยเดี๋ยวสาวแหล่รอแป๊บนึง คิดถึงพี่ตอนที่ซอยเสด็จคิดถึงพี่ที่ละที่อยู่ทำงานว่าพี่ชายยังไปโรงงานร้องหลับกันลักสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานถึงมาฉันเลยไม่โง่กลับมาไม่เช้าบางโพโอ้โหโอ้โหมันโง่จริงๆ ไม่ยังอ่ะ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบอนก็จะกลับบางโพใครอยู่บางแสก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพใครอยู่บางซองก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพใครอยู่บางพีก็จะกลับบางโพ อยู่บางบอนก็จะกลับบางโพใครอยู่บางอ้อก็จะกลับบางโพ